พี่ดูซอสสิ ดูความข้นของซอสความน่ารับประทานดิพี่เนี่ย อ่ะพี่เนี่ยซอสเข้มข้นไหม ดูด้วยตาตัวเองได้นะว่ามันน่ากินมากเลย เตรียมเครื่องก่อนนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยกินเนาะบวบผัดไข่เค็ม เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีเลือกบวบให้ด้วย กระเทียมก่อน มีกระเทียมแล้วหนึ่ง ขออนุญาตเตรียมไข่เค็มไว้ก่อน เอาไข่เค็มออกมานิดนึง อ่ะนะครับพี่ ก็คือประมาณว่าไข่ หนึ่งฟองเงี้ย พี่ตักประมาณครึ่งฟองแบบนี้ เอาเฉพาะส่วนที่มีไข่แดงมาติดไข่ขาวมาได้เลยนะครับพี่ แต่ว่าไข่ขาวส่วนที่เหลือถ้ามันใช้หมดมันจะเค็มไป คราวนี้เราก็บี้มันนิดนึงพี่พยายามบี้ให้แหลกพี่ โดยเฉพาะตัวไข่ขาว ไข่แดงไม่มีปัญหา ไข่แดงเนี่ยเดี๋ยวโดนความร้อนมันละลายอยู่แล้ว แต่ไข่ขาวพี่ต้องให้มันเละ เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะแนะนำวิธีการเลือกบวบนะครับ พี่หนึ่งบวบเนี่ย ดูก่อน ลวกมันจะต้องอวบๆหน่อยนะ อ่า เห็นไหม เอาที่แบบมันแบบสมส่วนอะซึ่งปลายมันจะใหญ่กว่าโคนอยู่แล้ว อ่า ตรงนี้จะใหญ่กว่า สอง เวลาพี่จับ พี่จะรู้สึกว่ามันยังมีเหลี่ยมอยู่ เพราะมันชื่อว่าบวบเหลี่ยม ถ้ามันหมดเหลี่ยมแล้วอ่ะ ถ้ามันเรียบไปเลยเนี่ย อ่ะ อัน อันนี้ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะ ถ้าพี่จับแล้วมันยังมีเหลี่ยมเนี่ย แปลว่ามันโอ แต่ถ้าพี่จับแล้วมันเรียบไปหมดเลย ไม่รู้สึกถึงเหลี่ยม แปลว่ามันแก่ ต่อมาก็ปอกสักนิดนึงเนาะ บวบก็นี่เลยพี่ ใครทำบวบไม่เป็นก็มีดสองคมนี่แหละพี่ง่ายสุด เอาเปลือกออกให้หมดไปเลยพี่นะ เอาไปล้างก่อนนะ ผมแนะนำวิธีการหั่นบวบนะพี่ ผมจะหั่นแบบบิดไปแบบนี้พี่ โอเค ต่อมา เอ่อ เริ่มผัดตัวซอสไข่เค็ม อันดับแรกพี่ใส่น้ำมันลงไปก่อน แล้วก็เอาไข่เค็มเนี่ยใส่ลงไปเลยพี่ เดี๋ยวตัวไข่แดงอ่ะมันจะละลาย เอาไปผัดกับน้ำมันให้มันละลาย ไฟปานกลางนะครับพี่ไม่แรงแต่ก็ไม่อ่อน ใส่กระเทียมลงไปด้วยพี่ ให้มันหอม หอมทั้งไข่เค็มแล้วก็หอมทั้งกระเทียม พี่ใจเย็นๆนะรอให้ไข่แดงมันละลายแล้วมันหอมก่อน นะครับพี่เนี่ยไอฟองที่เกิดขึ้นเนี่ยคือไข่แดงมันเริ่มละลาย เดี๋ยวมันจะเหลือแต่ไข่ขาว ผมก็เลยบอกว่าพี่ต้องทำไข่ขาวให้มันแหลกๆหน่อย ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆให้มันเป็นลักษณะเหมือนซอสขึ้นมานะ ปรุงรสครับพี่ตัวนี้ครับ น้ำมันหอยอย่างเดียวเลยพี่ ผมไม่เอาลงมาผัดแบบนี้ก่อนเลยนะ แล้วพี่ก็เอาบวบลงไปผัด ทีนี้ไอ้ถ้วยที่พี่บี้ไข่อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งเอาไปใส่น้ำมันจะได้เอาไข่มาด้วย อันเนี้ยพี่แล้วก็ใส่น้ำลงไป หอมมากพี่ดูสิ พี่ดูซอสสิ ดูความข้นของซอสความน่ารับประทานดิพี่เนี่ย อ่ะพี่เนี่ยซอสเข้มข้นไหม ดูด้วยตาตัวเองได้นะว่ามันน่ากินมากเลย นะครับพี่ง่ายๆเลยแค่เนี้ยโอ้น่ากินมากเลยพี่ พี่ดูดิ น่ากินไหม แล้วมันมีความเค็มจากไข่ขาวไง ส่วนใหญ่เขาจะชอบไม่ใช้ไข่ขาวกัน แต่ผมบอกว่าน่าเสียดายเนี่ย ตัวนี้ให้ดู แบบนี้ครับ